ใครอยากเป็นสับปะรดมาทางพี้เด้อจ้ะ สับปะรดนี่ ไม่ได้พาไปเก็บที่สวนนะคะ สับปะรดปีนี้สวนเราไม่มี เราอาศัยคนอื่นจ้ะ <laughs> เราอาศัยคนอื่นเด้อ สับปะรด เว้ย เอาแล้วก็อยาก ไปล้างเห็ดก่อน จั่งสิมาปาดสับปะรดพี่น้อง เดี๋ยวจะปาดสับปะรดแช่เย็นไว้กินเนาะ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง มาเด้อ มาเอาไปกิน สับปะรด ใผอยากเป็นสับปะรดก็มาทางพี้จ้า คุณประโยชน์มากมายนะจ๊ะ สับปะรดนี่ กากใยอาหาร สารต้านอนุมูลอิสระ ก็เยอะแยะ กินแล้วหุ่นดี หุ่นสวย หุ่นอ้วน ไม่มีจ้ะ <laughs> มีแต่ผู้ถ่ายนี่ละอ้วนผู้เดียว <laughs> นี่จ้า สับปะรด สับปะรด มา มา มาจ้ะ นี่ก็เอิ้นหมากนัด ภาษาอีสานเนาะ หอมหอมเลยจ้ะ กำลังสวยๆ เลย เราได้มาห้าลูก มากินสับปะรดกันจ้า ปอกเสร็จแล้วนะคะ สับปะรดของเรา อาจจะไม่ใช่มืออาชีพ <laughs> แต่ก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ อันนี้เหลืองดูหวานฉ่ำจ้ะ เป็นสับปะรดไทยนะคะ หวานฉ่ำ อาจจะคล้ายๆ ภูแล เพราะว่ารสชาติเขาจะออกหวานฉ่ำ นี่จ้ะ สับปะรด สับปะรด ใครอยากเป็นสับปะรดก็มาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นสับปะรด สับปะรดของแท้จ้ะ เดี๋ยวจะปอกหั่นแช่เย็นไว้จ้ะ เด้อจ้า สับปะรดหวานฉ่ำจ้ะ ฉ่ำมาก สับปะรด สับปะรด เสร็จแล้ว เราจะไปแช่ตู้เย็นไว้ให้เย็นแล้วก็กินเย็นๆ อร่อยมากจ้ะ หวานฉ่ำ สับปะรด